สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมา unbox นะครับ แกะกล่องรองเท้าแตะวิ่งมาราธอนรองเท้าแตะวิ่งเพื่อสุขภาพ ก็ยังคงเป็นคำถามที่เจออยู่ตลอดเวลาใส่รองเท้าแตะไปวิ่งเฮ้ยทำไมไม่ใส่รองเท้าผ้าใบมาไม่มีเหรอไม่ใช่ไม่มีนะครับ แต่มันเป็นรองเท้าแตะสำหรับการวิ่งจริงๆนะครับ แต่วันนี้ที่มารีวิวเนี่ยก็ได้รับมาเป็น Vari นะครับไม่ใช่วารีเทพนะแต่เป็น Vari ที่เบาดุจสายน้ำนะครับ ได้มา2คู่นะครับ เป็นของไซส์ผู้ชายแล้วก็ไซส์ผู้หญิงเดี๋ยวจะให้แฟนลองใส่ จริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราได้มาเราจะต้องทำการล้างก่อนด้วยการเอาไปล้างกับน้ำยาล้างจานนะครับ แล้วก็เอาไป ตากลมนะครับ แนะนำว่าไม่ควรเอาไปตากแดดนะอาจจะเกิดการหดตัวได้ นี่คือหน้าตาของเจ้า Vari นะครับนะ Vari ที่เบาดุจสายน้ำครับ คุณสมบัติเบื้องต้นเป็นอย่างไรบ้างก็แน่นอนครับรองเท้าคู่นี้เขาออกแบบมาสำหรับการ recovery นะครับใส่เพื่อการฟื้นฟูจะไม่เหมือนกับตัว Elite 100K อันนั้นคือสำหรับการวิ่งโดยเฉพาะนะครับงั้นตรงปลายของเขาก็อาจจะบางๆหน่อย ตัวนี้ก็จะมีความหนานิดนึง แต่ตรงส้นเนี่ยจะหนาประมาณ 3 เซนแต่เห็นหนาแบบนี้น้ำหนักเบามากนะครับนะน้ำหนักโดยรวมนี่คือ 100 กรัมเท่านั้นนะ100 กรัมนะครับเวลาใส่ก็ค่อนข้างจะคือเหมาะกับลักษณะฝ่าเท้าคนเอเชียที่ค่อนข้างจะมีความแบนแล้วก็กว้าง อย่างผมเนี่ยเมื่อก่อนใส่รองเท้าผ้าใบวิ่งก็จะเจอปัญหาเรื่องของการโดนบีบที่ฝ่าเท้า แต่พอใส่ตัว Elite วิ่งก็ค่อนข้างจะสบายมากขึ้นนะครับ ทีนี้พอเราวิ่งนานๆเนี่ยก็อาจจะต้องมีการพักผ่อนบ้าง ฟื้นฟูสภาพเท้าบ้าง ก็เลยอยากจะทดลองนะครับ ใส่ Vari ในการเดินเบาๆนะครับเหยาะแหยะเหยาะแหยะเป็นการฟื้นฟูร่างกาย โดยส่วนตัวไม่เคยใส่นะ ตัวรุ่นนี้แต่เคยซื้อให้คุณแม่ใส่ละนะครับ คุณแม่ก็ค่อนข้างจะปลื้มพอสมควร เพราะว่าใส่แล้วนุ่มเท้ามากนะครับ ตัววัสดุก็ทำจาก TPU นะครับ แล้วก็ EVA นะครับ ก็สามารถช่วยเรื่องของการลดแรงกระแทกได้ ออกแบบตามหลักของ ergonomic ด้วยนะครับในเบื้องต้น ก็เน้นเรื่องของการใส่ยืนใส่เดินเป็นนานๆนะครับก็ถ้าใครสนใจก็ลองดูได้ เดี๋ยวอาจจะออกไปรีวิวด้านนอกนะครับ ใส่ลองเดินให้ดูกันว่าเวลาใส่แล้วเนี่ยมีความรู้สึกเป็นอย่างไรบ้าง โอเคนะครับ นี่คือ Ving Vari นะครับ เข้ากับหน้าผมไหมครับ
มาตามสัญญาครับกับการใส่รองเท้า VING รุ่น Vari ในการเดินในชีวิตประจำวันทั่วไป ถือว่าน้ำหนักเบาเดินสบายเท้ามากเลยครับ เดี๋ยวเราลองเปลี่ยนไปใส่วิ่งกันดูบ้างนะครับ ในส่วนของการวิ่งเนี่ยถ้าใส่วิ่งเพื่อฟื้นฟูวิ่งเพื่อ recovery หรือวิ่งโซน 2 ก็ถือว่าตอบโจทย์นะครับใช้งานได้อาจจะเป็นการเปลี่ยนรองเท้าในการสลับในการใช้งานบ้าง แต่ถ้าเป็นการวิ่งระยะยาวๆ วิ่งเพื่อทำเวลาเนี่ยก็ยังคงเทใจให้กับตัว VING รุ่น Elite 100K อยู่เหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอวิ่งเหยาะๆกับน้องตูบ2ตัวนี้ไปพลางๆก่อน ขอบคุณมากครับ